HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณวรยา สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมจสร้อยอีกรอบหนึ่งครับผม
นะดิฉันก็ต้องมีซาวต้อนรับคุณนะคะ คุณไปอยู่ตรงนู้นเนี่ยคุณจะหน้าตาแจ่มใสตลอดเลยอ่ะคุณอยู่ดิฉันทำไมคุณต้องแบบว่าทำหน้าเจียมเจียม
สดชื่นสดใสไงพอมาอยู่คนเดียวแล้วนะฮะ
<laughs> เป็น safe zone ของตัวเองใช่ไหม
บรรยากาศดีใช่เป็น safe zone ของตัวเองนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้มาเริ่มกันที่ถนนพระราม 3กันก่อนก่อนหน้านี้มีเหตุเพลิงไหม้รถนะครับ
ได้เลยได้เลย ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าบรรทุกถังแก๊สมาด้วยใช่ไหมคุณวร่ยา
ใช ค่ะถูกบรรทุกถังแก๊สมา
เมื่อสักครู่ที่เพิ่มเติมกับทางเจ้าหน้าที่นะ
ค่ะ
มาดูกันที่ถนนพระราม 3นะครับแผนที่ขึ้นมาได้เลยตอนนี้ทางด้านของถนนพระราม 3มาจากสะพานพระราม 3 มาจากสะพานกรุงเทพมาจากถนนตกที่จะมุ่งหน้ามาตัดเจริญราษฎร์จุดเกิดเหตุอยู่แถวแถวใกล้เคียงกับปากทางเข้าสำนักงานเขตบางคอแหลมผ่านพ้นซอยพระราม
ค่ะ
3ซอย 1มา เจอจุดเกิดเหตุ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทำการดับเพลิงรถคันที่เกิดเหตุ
ค่ะ
แต่ปิดการจราจรบริเวณจุดดังกล่าว
อืม ใช่ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่ยังทำงานกันอยู่นะ ถึงแม้ว่าเพลิงจะสงบเรียบร้อยแต่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติม เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นกรณีที่บรรทุกถังแก๊สมาด้วย เราก็ไม่รู้ว่าถังแก๊สมันจะแบบว่ามีระเบิดอันไหนเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ เพื่อความปลอดภัยก็คือให้หลีกเลี่ยงไป
ครับ
ตอนนี้หลีกเลี่ยงไปตรงไหนได้บ้างคุณ
ส่งผลให้การจราจรติดขัดท้ายแถวยาวอยู่รัชดาท่าพระ
ค่ะ กี่กิโลแล้วว่า
ตัดกับถนนราชพฤกษ์หลายกิโลนะครับ
อ๋อ
ส่วนฝั่งกลับกันก็ติดเหมือนกันครับก่อนถึงใต้สะพานพระราม 9ที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกถนนตก
ค่ะ
จุดนี้ส่งผลให้ถนนเจริญกรุงก็ติดนะครับมาจากตรอกจันทร์ที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของถนนตกเนื่องจากว่าเลี้ยวซ้ายออกพระราม
อืม
3ไม่ได้
ค่ะ
เขามีปิดการจราจรฝั่งกลับกันก็เต็มพื้นที่มุ่งหน้าไปทางด้านของแยกตรอกจันทร์นะครับท่านใดจะหลีกเลี่ยงสะพานพระราม 3หลีกเลี่ยงถนนพระราม 3สามารถใช้สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินแต่ตอนนี้ก็ติดเหมือนกันครับ
ค่ะ
ท้ายแถวอยู่ถนนกรุงธนบุรีก่อนถึงเชิงทางขึ้นสะพานตากสิน
อืม ค่ะ
มาทางด้านของแยกสุรศักดิ์ยังเต็มพื้นที่มาตลอดเข้ามาสาทรเหนือต้องผ่านพ้นหน้าโรงเรียนไปก่อนถึงจะเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นส่วนฝั่งสาทรใต้ยังชะลอตัวได้ตามรอบไฟบริเวณแยกสุรศักดิ์ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ขึ้นสะพานขาออกยังเคลื่อนตัวได้ถ้าไม่อยากไปติดสะพานตากสินก็สามารถใช้วงแหวนอุตสาหกรรมใช้ถนนสุขสวัสดิ์สุขสวัสดิ์ตอนนี้มีชะลอตัวก่อนถึงตัดประชาอุทิศ1จุดชะลอตัวก่อนถึงทางขึ้นลงวงแหวนอุตสาหกรรมอีก1จุดแต่ด้านบนวงแหวนอุตสาหกรรมขึ้นมาจากสุขสวัสดิ์ไปลงพระราม
ค่ะ
3ยังใช้การได้ดีตลอดเส้นทางมีสะสมเล็กน้อยท้ายแถวสั้นนะครับได้ตามรอบไฟเลี้ยวซ้ายออกพระราม
ค่ะ
3มุ่งหน้า5แยกนรนอง ยังเคลื่อนตัวได้ส่วนท่านใดรอเลี้ยวขวาก็ต้องรอได้ตามรอบจังหวะสัญญาณไฟท้ายแถวสั้นเหมือนกันถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปทั้งสองฝั่งเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นครับ
ค่ะ
ก็เป็นเส้นทางหลีกเลี่ยงถนนพระราม3 บนสะพานพระราม3สะพานกรุงเทพที่จะข้ามมาถนนพระราม3เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุและเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องปิดการจราจรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่อยากไปติดสะพานตากสินก็วงแหวนอุตสาหกรรม
อืม
นะครับหรือ สะพานพระปกเกล้าก็ได้
ค่ะ
ฝั่งขาเข้านะครับมาจากถนนกรุงธนบุรีเลี้ยวซ้ายแยกตากสินเลยเข้าวงเวียนใหญ่ขึ้นสะพานพระปกเกล้ามาลงทางด้านของฝั่งพระนครขาเข้าเนี่ยใช้การได้ขาออกเนี่ยเริ่มหนาแน่นท้ายแถวก่อนถึงกลางสะพานนะก็บริเวณใกล้เคียงกันก็จะมีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
3-4 เส้นทางเลี่ยงที่แนะนำกันในช่วงเวลานี้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเส้นทางนะคะ อีกหนึ่งสายที่จะแนะนำเส้นทางหลีกเลี่ยงพระราม3ด้วยนะคะ
ครับ
คุณหนึ่งมิเตอร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหนึ่ง
สวัสดีครับผม
ค่ะ คุณหนึ่งอยู่บริเวณ
สวัสดีครับ
คุณวรยาคุณเสมาครับผมใช่ครับผม
จุดดังกล่าวด้วยไหม เป็นยังไงบ้าง
เมื่อสักครู่ผมมาจากราชพฤกษ์กันนะครับผม
ครับ
อ่ะ ราชพฤกษ์เป็นยังไงล่ะ
ตอนนี้ผมอยู่เจริญนครแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
ให้หลีกเลี่ยงพระรามสามโดยตรงที่ว่า ให้ออก ข้างล่างวิ่งข้างล่างวิ่งด้านล่างไปเลยนะครับไม่ต้องขึ้นสะพานพระรามสามนะครับ
หมายถึงว่าขึ้นสะพานกรุงเทพแทนอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะ
กรุงเทพก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันตอนนี้แน่นเหมือนกัน
แล้ววิ่งข้างล่างคือยังไงเอ่ย
ให้เลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาตากสินกับบุคโลเลยครับผม
อ๋อคือไปเลี้ยวตรงถนนตากสิน ครับ
ตากสินก็คือให้ซ้ายก็ขึ้นสาทรหรือออก
สุขสวัสดิ์วงแหวนอุตสาหกรรม
พัน เก้า
ครับ
ถ้าขวาก็คือไปดาวคะนองเส้นนี้ก็คือไปออกขึ้นวงแหวนอุตสาหกรรม
ครับ
จะสะดวกกว่าครับผมหรือถ้าหลุดจากตรงแยกนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยก็คือจะเป็นแยกบุคโล
ครับ
ให้ขวา นะขวาไปบุคโลยิงยาวไปลาดบุรณะวิ่งตรงเข้าไปเลยครับ
ลาดบูรณะ ครับ
แล้วก็ไปทะลุออก
สุขสวัสดิ์ได้
ถนนสุขสวัสดิ์แล้วก็ไปออกขึ้นสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม
ครับผม
ไปทางเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว
ได้
ค่ะ
นะตอนนี้
ครับ
นะฮะ
ได้ครับ
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าใน ถนนเจริญนครเนี่ย ตอนเนี้ย รถไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมไปออยู่ตรงที่จะไปแยก ไม้สวรรค์แยกบกโลตรงนั้นนะครับผมไปอแค่ตรงนั้นพอที่จะเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานกรุงเทพ
ครับ ครับ
ตอนนี้หางแถวยาวอยู่
ใช่ยาวเลยครับตอนนี้ข้ามมารัชดาท่าพระเลยท้ายแถว
ใช่ครับผมผมก็เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยแหละครับผม
<chuckles> ครับดีนะที่ไหวตัวทันคุณหนึ่ง
อืม
ครับผมเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
พอดี บ้านอยู่ แยกถนนตกพอดี
อ๋อ
ค่ะ เมื่อสักครู่คุณหนึ่งบอกมาจากราชพฤกษ์หรอเป็นยังไงบ้างคะเล่าสู่กันฟังหน่อย
ราชพฤกษ์นะครับผมอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ก็คือตรงที่ว่าถ้ามาจาก รัตนทิเบศเนี่ยก็คือให้ออกซ้ายไปเข้าวงแหวนวงกลมมานครอินทร์
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็กาญจนาไปเลยครับผมแล้วก็ยิงตรงขึ้นไปเลยครับ
อืม
รถไม่ติดครับผมโล่ง
ค่ะ อ๋อ
อืม ครับ
อ๋อที่คุณหนึ่งรายงานกันก่อนหน้านี้ใช่ไหม
โล่ง ถูก
อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็ให้วิ่งตรงไปปุ๊บเนี่ยแล้วพอถึงบรมเนี่ย จะเลี้ยวซ้ายก็ได้ จะตรงขึ้นไปก็ กาญจนายืนตรงขึ้นไปตรงเดอะมอลล์บางแคก็ได้
ค่ะ
ครับ
ครับผมถ้าเลี้ยวซ้ายก็คือซ้ายมาปุ๊บเนี่ยไปตัดกลับเข้ามาราชพฤกษ์ก็ตัดได้เลยครับผมโล่ง
ค่ะ
ครับ
ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับคุณหนึ่ง
ขอบคุณค่ะคุณหนึ่งค่ะขอบคุณมากเลยสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ับ
อ่ะมาเส้นทางราชพฤกษ์กันวันนี้เราอาจจะพูดย้ำกันบ่อยสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากวันนี้นะคะเป็นการเปิดห้างวันแรกด้วยนะคะแล้วก็เส้นทางที่เรามีการแนะนำหลีกเลี่ยงกันแล้วก็รวมถึงเพื่อนสมาชิกเนี่ยก็แนะนำกันมาเยอะเลยอ่ะเราไปพูดถึงราชพฤกษ์กันนะคุณเปิดภาพราชพฤกษ์หน่อยได้ไหมตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ ได้สิ ราชพฤกษ์ตอนนี้บริเวณข้ามคลองมหาสวัสดิ์ฝั่งขาเข้าท้ายยังยาวแต่ฝั่งขาออกเนี่ยท้ายสั้นลงนะขาออกเนี่ยท้ายจะอยู่แถวแถวเหนือถนนบรมราชชนนีส่วนฝั่งขาเข้าท้ายแถวยังยาวอยู่แถวแถวจุดเดิมอยู่เลยก่อนถึงเชิงทางลงอุโมงค์บางขุนกองนะครับเดี๋ยวมีอีกหนึ่งท่านรออยู่นะคุณมิ่มี่นะ
ค่ะ ใช คุณมิมี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
คร
<laughs> เสียงัคุ้นๆนะ
บ
เอ๊ะใครวะ
คุณมิมี่จะแนะนำเส้นทางเลี่ยงถนนราชพฤกษ์นะ
ก็อยากแบ่งปันเหมือนคุณวริยาบอกครับคุณ
อ่
อืม
เสมาคุณวริยา
าเป็นไงบ้างเส้นทางนี้คุณมิมี่ใช้ประจำด้วยใช่ไหม
ก็ไม่ใช่เจ้าถิ่นเต็มตัว
อืม
แต่ก็อาจจะ
เช็คอินได้
แต่ก็ไม่มั่วนะครับ
<laughs> นี่ไม่ได้นะเป็นโปรดิวเซอร์พูดมั่วไม่ได้นะ
บอกไปแล้ว
<laughs> บอกไปเลยบอกไปเลยให้ทุกคนรู้กันอ่ะราชพฤกษ์เป็นยังไงบ้างตอนนี้เมื่อสักครู่คุณมิมี่เดินทางมาเส้นทางนี้ด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ผมก็ใช้แต่ กาญจนาภิเษกครับ ใช่ไหม ผมใช้กาญจนาภิเษกสิครับ
อ๋อกาญจนาภิเษกเมื่อสักครู่เป็นไงบ้างคะ
ใช่เพราะวันนี้ติดตามคุณวรยาคุณเสมามาทั้งวันเลย
ครับ
อ๋อ
เชื่ออีก
อ่ะเชื่อเชื่อเชื่อ
ถูกต้องใช่เพราะเนี่ยวิ่งมาตั้งแต่ทับช้างธัญบุรี
ค่ะ ค่ะ
ออกมาทางเนี่ยบางใหญ่เนี่ยอ้าวคุณ
อือฮะ
ครับ
ไม่ทักด้วย
<laughs> เอา
วันนี้ถือว่ามีรถเยอะ
ค่ะ
รถที่เลี่ยงจากราชพฤกษ์มาค่อนข้างจะมากผิดหูผิดตา
อืมค่ะ
อืม
แต่ปกติทางถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาเข้าครับช่วงบ่ายเวลาเนี้ย
ค่ะ
อาจจะมีระยะทิ้งห่างค่อนข้างพอสมควรแต่เนี้ยวันนี้ก็อาจจะเป็นการจราจรในลักษณะที่อาจจะขยับเป็นระยะระยะแต่คิดว่าหายใจ
ค่ะ
โล่งมากกว่าราชพฤกษ์นะฮะ
ครับ
อาจจะมีค่าจมูกอะไรนิดนึง
อืมคือดีกว่า
ครับใช่เพราะอันนี้ถือว่า เส้นทางลัดที่อาจจะบางคนกังวลว่าอาจจะมา ขายแถวมาที่กาญจนาภิเษกหรือเปล่าไม่มีผลมาทางนี้
อา
อืม
โอเค
ถือว่ากาญจนาภิเษกยังเป็นเส้นทางเลี่ยงเส้นทางหนึ่งที่ใช้ได้ดี
ค่ะ
ครับก็ยังไงก็ในวันนี้อาจจะคนที่ติดราชพฤกษ์อาจจะยังไม่ทราบอาจจะเลี่ยงมาถนนกาญจนาภิเษกก่อน แล้วก็หลังๆก็อาจจะให้การจราจรดีขึ้นขนาด
ค่ะ
เมื่อต้นเดือนพฤศจิกาเรายังเคยเลี่ยงกันมาแล้วรอบหนึ่งเลย
อืม
อืม
ใช่อันนี้ก็วันนี้อีกครั้งหนึ่งสิ่งดีๆก็จะกำลังจะเข้ามาที่ตรงราชพฤกษ์นะฮะเพราะจริงๆ
ครับ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์เนี้ยจริงๆห้างที่เพิ่งเปิดใหม่เนี่ยเขาก็เป็นห้างพิเศษเหมือนกันนะคุณ
อืม
ค่ะ
กัลยาเขาเป็นห้างที่ รักโลกแล้วก็เป็นห้างที่โลคาร์บอนแห่งแรก
อืม
ของไทย
นี่คุณกำลังต่อเวรกับดิฉันอยู่หรือเปล่าคะเนี่ยโปรมิมี่
ไม่อยู่ในช่วงนี้เลยครับคุณกัลยา ใช่จริงๆความพิเศษนะยังไงอ่ะให้คนมาติดตามวันเสาร์อาทิตย์ได้
<laughs> ใช่ๆ
ก็ได้เหมือนกันเพราะตอนวันนี้อาจจะเป็นวันแรกที่การจราจรอาจจะคับคั่ง
อืม
บางคนติดขาเข้าเพราะตรงนั้นมันจะเป็นช่วงทางเบี่ยงมันจะมีช่วงทางค่อนข้างแคบรถอาจจะต้องชะลอกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
ทั้งสองฝั่งอาจจะมีจุดตัดตรงถนนบางกรวยจงถนอมครับ
อืม
ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าใช้ขาออกเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบเพราะถนนมันวนกันเหมือนทางสารวัตรที่บางกรวยเขาแจ้งให้ทราบนะฮะถ้าเลยห้างไปเนี่ยก่อนถึงอุโมงค์มันจะมีถนนซอยหนึ่งที่สามารถวนได้
ค่ะ
แล้วมันอาจจะเข้าไปด้านหลังได้ด้านหลังของห้าง
ค่ะ อืม
แต่บางคนอันเนี้ยถ้าไปห้างบ่อยๆเนี่ยจะใช้เส้นทางนี้เป็นทางเข้าด้านหลังก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้อาจจะไปเยอะเส้นทางลัดเพราะมันเป็นเส้นทางเลนเดียวอันนี้อาจจะคับคั่งหน่อย แต่คิดว่าจากข้างหน้าเนี่ยการจราจรน่าจะดีขึ้นเพราะทางห้างเองแล้วก็ทางเส้นทางที่เขาดูแลก็พยายามปรับเส้นทางตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ คุณแต่มาไม่พูดกับผมใช่ไหม
ฟังอยู่ครับผมเป็นผู้ฟังที่ดีฮะ
<laughs>
ครับผม
ครับผมครับ
ครับ
ค่ะ
ผมก็นึกว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรให้ผมนิดหน่อย
เอาอะไรดีเอาอะไรดี
อ๋อ
<laughs>
โอเคครับ
โอเคมาเอฟเฟกต์นี้
เอออ่ะ
<chuckles> อ่า
สนุกกันอยู่สองคนนะอืม
ลงไป หลังอารามหลวงแล้วฮะ
อืม
<laughs> แล้วนี่ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปไหนคะเนี่ย
ครับก็ถือว่าขาเข้าก็อยากให้ใครใช้ราชพฤกษ์ขาเข้าอ่ะ
ค่ะ อืม
เบี่ยงออกมาตั้งแต่บางใหญ่เลยดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ครับ
ดีกว่าเนาะก็
คิดว่า
ใช้ราชพฤกษ์ตอนนี้
จะดีกว่าราชพฤกษ์เพราะหลายคนวันนี้เห็นคอมเมนต์มาเหมือนกัน
ค่ะ
1 ถึง 2 ชั่วโมง
อืม
อืมใช
นิ่งเลย
่ๆคือประมาณ
ติดยาวเลย
นิ่งมากกว่าขยับ
4 กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะคะแล้วช่วงเย็นด้วยนะรถก็เยอะด้วยนะคะเส้นทางนี้
ใช่ ผมก็กลัวช่วงเย็นในฝั่งขาออกเหมือนกันบางคนอาจจะไม่ได้ทันเต็มตัวอะไรเงี้ย
อืม ใช่ๆเออ
อาจจะมีผลอะไรขึ้นมา ครับผม
ค่ะได้เลยค่ะขอบคุณค่ะคุณมิมี่
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะขอบคุณด้วยนะคะก็เป็นเส้นทางหลีกเลี่ยงได้ตอนนี้ก็คือใช้กาญจนาภิเษกยังถือว่าดีกว่าราชพฤกษ์แน่นอนเลยนะราชพฤกษ์เมื่อสักครู่คุณดูนี่หูสีแดงเข้มเลยนะ
สวัสดีครับ มีอีกหนึ่งสายนะกรณีเพิ่มเติมรถเกิดเพลิงไหม้ที่ถนนพระราม
ค่ะ
3นะครับคุณสุภวรรณสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณสุภวรรณอยู่เส้นทางพระราม 3พอดีเลยเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะอยู่ต้น
ค่ะ
จุดจะเกิดเหตุนิดหน่อย
โอเคตอนนี้เป็นยังไงบ้างในจุดเกิดเหตุค่ะ
แล้ว ก็จุดเกิดเหตุดับหมดแล้วนะคะไฟดับหมดแล้วค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์พื้นที่เปิดช่องทางให้รถวิ่งได้หนึ่งทางแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะช่องทางไหนคะที่เขาเปิดให้อยู่ตอนนี้
ขวาสุดค่ะขวาสุด
ขวาสุดเลยนะคะแต่ก็ยังเห็นเจ้าหน้าที่แล้วก็รถเจ้าหน้าที่จอดอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะปิดทางที่จะ ด้านข้างค่ะด้านข้างสองเลนด้านข้างปิดหมดค่ะ
ค่ะ
ครับ
เปิดช่องทางที่จากลงจากสะพานที่มาจากเดอะมอลล์ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้หลุดมา ประมาณสัก5 นาทีนี้หลุดมาจะ ถึงคลองเตยแล้วค่ะ
โอ้แสดงว่า1ช่อง
โอ้
ข้างหน้าโล่งเลย
จราจรแต่ก็ช่วยระบายรถได้ดีเลยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะอยู่คลองเตยจะมาหาคุณเสมากับวรยาใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับคุณสุภวรรณ
ขอบคุณค่ะคุณสุภวรรณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่รับแจ้งกันเรื่องของเพลิงไหม้นะคะเพลิงไหม้รถนั่นเองแต่ตอนนี้ก็คือคุณสุภวรรณบอกว่าผ่านตรงจุดนี้มารถเริ่มจะระบายได้แล้วเพราะว่าใช้ได้1ช่องจราจรด้านขวานะคะ
ครับสำหรับท้ายแถวตอนนี้ก็อยู่บริเวณช่วงแถวแถวราชพฤกษ์นะครับ
ค่ะ
รัชดาท่าพระตัดราชพฤกษ์นะครับ
อืม
ท้ายแถวค่อนข้างยาวเลยถึงแม้ว่าจะเปิดได้1ช่องทางการจราจรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ยังคงติดขัดแล้วก็มีท้ายแถวสะสมอยู่รัชดาท่าพระมุ่งหน้าข้ามสะพานกรุงเทพสะพานพระราม 3เนี่ยติดนะครับ
ค่ะ
เต็มทุกช่องทางมาตลอดเลยถ้าผ่านพ้นฝั่งถนนพระราม 3บริเวณจุดเกิดเหตุไปได้เนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ฟังเพื่อนสมาชิกนะครับแล้วก็ทางด้านของคุณสุภวรรณให้ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้เลย
ค่ะ
ด้านหน้านี่คล่องตัวนะครับไม่มีปัญหาการจราจรเลยแต่ว่าต้องผ่านพ้นบริเวณจุดเกิดเหตุมาก่อนนี่แหละครับถึงจะดีขึ้นนะส่วนฝั่งกลับกันก็ติดนะครับฝั่งกลับกันเนี่ยช่วงเย็นๆเนี่ยจะเป็นประจำอยู่แล้วนะครับท้ายก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ
ค่ะ
ใกล้ๆกับสะพานพระราม 9นะครับใต้ทางด่วนเนี่ยแหละที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของเจริญราษฎร์ไปบริเวณช่วงถนนตกก็จะชะลอตัวแต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับเป็นอุบัติเหตุรถเพลิงไหม้ก็ส่งผลให้การจราจรฝั่งตรงข้ามเนี่ยชะลอดูแล้วก็ติดเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ท้ายแถวเนี่ยก่อนถึงใต้สะพานพระราม 9ครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านพ้นบริเวณช่วงเชิงทางขึ้นสะพานพระราม 3ไปฝั่งขาออกใช้การได้ดีนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสะพานพระราม 3ออกไปสะพานกรุงเทพไปบุคโลฝั่งเนี้ยเคลื่อนตัวได้ดี
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งเจริญกรุงได้รับผลกระทบเหมือนกันเนื่องจากออกพระราม3ไปได้ช้า
ค่ะ
บริเวณแยกถนนตกจะเบี่ยงซ้ายมาเนี่ยยังไปได้ช้าสลับจุดนิ่ง
อืม
ท้ายแถวยาวเจริญกรุงนี่ติดทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับ
ค่ะ
มุ่งหน้าถนนตกก็ติดมุ่งหน้าไปแยกตรอกจันทร์ท้ายแถวก็ยาวนะครับดูตามแผนที่ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอทุกๆท่านได้เลยในขณะนี้
อืม แดงยาวเลยแหละ
แล้วก็บุคโลก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันเจริญนครทั้งสองด้านนะครับมาจากราชบุรณะฝั่งนี้ท้ายจะยาวกว่า
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่บริเวณสะพานข้ามคลองดาวคะนองมุ่งหน้าต่อเนื่องมาเจริญนครมาทางด้านของบุคโลก็ติดนะครับ
อืม
อีกฝั่งหนึ่งที่มาจากใต้สะพานตากสินฝั่งนี้ท้ายจะสั้นกว่าก็ชะลอตัวที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของบริเวณแยกบุคโลรัชดาท่าพระ ยาวเลยครับตอนนี้ติดขัดเลยนะเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณวิชาญกันเห็นบอกว่าอยู่รัชดาท่าพระด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณวิชาญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมเพิ่งขึ้นจากอุโมงค์ท่าพระที่ผ่านเดอะมอลล์ท่าพระขึ้นมาได้นิดเดียวเองครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับก็ติดยาวยาวน่าจะยาวมากๆเลยไม่ทราบว่าถ้าผมจะขึ้นสะพานพระราม 3มาแล้วเบี่ยงลงเจริญกรุงพอจะได้ไหมครับ
ไม่ดีครับผมแนะนำจะจุดหมายปลายทางของคุณวิชาญจะไปไหนครับ
ซอยชแรบนิมิตครับผม
โอ้โหคือจริงๆตอนนี้ คือตอนนี้เขาเปิดแล้วหนึ่งช่องทางนะคุณวิชาญแต่ว่าท้ายแถวมันยาวมากแล้วมันไปได้ช้าสลับหยุดนิ่งถ้าเกิดว่าจะหลีกเลี่ยงไปใช้สุขสวัสดิ์ไปข้ามวงแหวนอุตสาหกรรม
ครับ ครับ
อันเนี้ยยังดีกว่านะแต่สุขสวัสดิ์ปริมาณรถเริ่มมากเหมือนกันนะครับแต่เคลื่อนตัวได้ดีกว่า
ครับ ครับถ้าสุขสวัสดิ์ไปมันต้องวนลง
มันจะอ้อมกว่า
ก็ต้องย้อนกลับมันก็ต้องย้อนกลับมาตรงพระราม
ใช่
3ตรงนั้นเข้าตรงซอยเจริญราษฎร์ถ้าอย่างนี้ถ้าผมออกไปวงเวียนใหญ่
ไปวงเวียนใหญ่แล้วไปข้ามตากสินเหรอครับ
ขึ้นสาทร ขึ้นสาทรข้ามสะพานสาทร
สะพานตากสินติดครับท้ายแถวอยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้า BTS วงเวียนใหญ่แล้วครับ
อ๋ออย่างนี้เดี๋ยวหาอะไรนั่งจอดนั่งดีๆกว่านะผมว่าไม่ต้องไปไหนแล้ว
ดีที่สุดครับ ใช่เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดการจราจรได้หนึ่งช่องทางอีกสักครู่เดียวน่าจะดีขึ้นนะครับ
รอให้ท้ายสั้นกว่านี้สักหน่อย
อืม
อ๋อ
หนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ สาหัสมากครับ
ใช่ครับ
อืม
สาหัสมากคือรถนี่เหมือนกับว่าเหมือนกับวิ่งได้เหมือนกับรถขาย รถเข็นขายฝรั่งดอง
อ๋อเหมือนลานจอดรถอะค่ะตอนนี้นะคะไม่ไปไหนเลย
อืม
ประมาณนั้นนะครับผม
ค่ะ
มันจะค่อยกระดึกกระดึกกระดึกไปเหมือนกับหนอนเลยตอนนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
รถใหญ่ก็เยอะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็รถก็หนาแน่นฮะแล้วก็นิ่งๆกันแล้วก็สลับกันไปมีที่วิ่งได้อยู่ก็เป็นจักรยานยนต์นะครับผมที่วิ่ง
ค่ะ
โอ้
อืม
ได้อยู่
ครับผม
ดีกว่าดีกว่าหรือว่าเดิน
ยังไงเอาใจช่วย
เดินน่าจะเร็วกว่า <chuckles> ค่ะ
ครับเอาใจช่วยคุณวิชาญขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะไปที่สุขุมวิทกันบ้างค่ะคุณจ้าจ๋าสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ คุณวรยาคุณเสมาค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณจ้าจ๋าอยู่สุขุมวิทช่วงไหนครับ
ช่วงบางนามาแบริ่งลาซานสำโรงค่ะ
โอ้เป็นไงบ้าง
คุณจ้าจ๋านี่คือชื่อจริงคุณณัฐยาหรือเปล่าคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ดิฉันรู้ชื่อ
พอดีได้ยินคุณมีมี่แอบไปหนีเที่ยวที่เซ็นทรัลเวสต์วิวอะค่ะ
อืม
<laughs> ก็เลยมาสุขุมวิทบ้างเป็นไงบ้างสุขุมวิทตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะก็หนีมาสุขุมวิทค่ะตอนนี้รถปริมาณรถมากนะคะแต่ยังเคลื่อนตัวตามกันได้ทั้งสองฝั่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม ค่ะจะไปไหนคะตอนนี้
อ๋อเดี๋ยวจะเลี้ยวขวารอเลี้ยวขวาเข้าปู่เจ้าแล้วค่ะ
อ๋อโอเคั
คร บ
เดี๋ยวจะกลับบางพลีสุขสวัสดิ์ด้วยค่ะ
ค่ะ โอเคได้เลยนะคะอย่าลืมขนมด้วย
อืม
<laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดี
ได้ค่ะได
ขอบคุ้ณคร
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ับ
ค่ะค่ะโอ้วันนี้หลายเส้นทางเลยนะคะโดยเฉพาะราชพฤกษ์แล้วก็เส้นทางของพระราม3ด้วยนะคะที่เป็นปัญหาอยู่นะก่อนที่เราจะพักเบรกกันคุณตรวจสอบราชพฤกษ์อีกทีหนึ่งนิดหนึ่งนะเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ อืม ครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปราชพฤกษ์นะครับมีสอบถามเส้นทางมาแถวแถวทางด่วนอุรุพงศ์นะครับตอนนี้การจราจรหนาแน่นนะฝั่งที่มาจากหัวลำโพงนะครับส่วนฝั่งที่มาจากพญาไทก็ชะลอตัวก่อนถึงต่างระดับพญาไทเหมือนกันนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยฝั่งถนนเพชรบุรียังพอเคลื่อนตัวตามกันไปได้อย่างต่อเนื่องทางฝั่งถนนพิษณุโลกมีชะลอตัวเล็กน้อยที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของยมราชนะครับส่วนด้านของเพชรบุรีก็เป็นปริมาณรถมากแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้โดยตลอดทั้งไปทั้งกลับ
ลงอุรุพงษ์ ค่ะ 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 ค่ะ
สำหรับราชพฤกษ์นะครับช่วงเวลานี้ยังติดอยู่แต่ว่าฝั่งขาออกท้ายแถวสั้นลงครับอยู่ช่วงแถวแถวเหนือตัดถนนบรมราชชนนีส่วนฝั่งกลับกันขาเข้าท้ายแถวยังยาวนะครับอยู่ก่อนถึงเชิงทางลงอุโมงค์บางขุนกองกาญจนาภิเษกด้านฝั่งวงแหวนตะวันตกนะครับตอนนี้ยังชะลอตัวฝั่งขาเข้าที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของต่างระดับบางคูเวียงต่อเนื่องมาทางด้านของตัดสวนผักนะครับมีปริมาณรถที่เพิ่มมากขึ้นแต่ดีกว่าราชพฤกษ์
ค่ะ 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 อืม
ส่วนฝั่งกลับกันขาออกก็พอๆกันแต่ว่าราชพฤกษ์เนี่ยจะติดขัดมากกว่ากาญจนาจะเป็นเพียงแค่ปริมาณรถเยอะผ่านพ้นต่างระดับฉิมพลีมาเล็กน้อยก็จะชะลอตัวไปจนถึงต่างระดับบางคูเวียงหลังจากนั้นเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นก็จะไปสะสมอีกครั้งหนึ่งช่วงบริเวณต่างระดับบางใหญ่พอผ่านพ้นต่างระดับบางใหญ่ออกไปเนี่ยจะเริ่มคล่องตัวขึ้นทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ในช่องทางของ YouTube เนี่ยทักทายพูดคุยกับคุณเยอะเลยนะวันนี้ไม่ได้เก็บข้อมูลข้อความเลยนะ
เก็บไม่หมดแน่นอนยังไงต้องกราบขออภัยจริงๆครับเนื่องจากวันนี้เรามีเหตุด่วนเข้ามาหลายเหตุการณ์เลยนะครับยังไงต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยครับผมช่วงนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่หลัง
อือ ค่ะ ใช่ๆ ค่ะค่ะ
16 นาฬิกาในช่วงศูนย์ข่าวจราจรช่วงนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครั
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ
HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา